สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำสรุปข้อมูลแนวทางอาจารย์ใดเพิ่นให้เขาแน่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางข้อมูลงวดต่อไปเสียบ30ธันวาเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นการเสียเวลาก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องผู้ใดมานสิเลี้ยงกาแฟยายไพก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้อง137 152 7229เนาะพี่น้องเนาะกสิกรไทยผู้ใดอยากผู้ใดมานหรือว่าผู้ใดใจดีอยากเลี้ยงกาแฟยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เข้าแน่นอนว่าซั่น16ธันวาเด่น7กับ8เข้าทั้ง2ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของหนุ่มสุพรรณมา2ตัวนี้เนาะค่ะตัวนี้มาตรงตัวนี้มาตกกลับเนาะพี่น้องเนาะมาทั้งบนทั้งล่างสำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมาน้ำเพิ่นจวดจาดฟาดบึมไว้ตามต่อว่า30ท่านว่าหนุ่มสุพรรณจะให้อะไรมาเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้4งวดนี้พี่น้องจ้ะเข้าติดต่อกัน4งวดนี้แล้วนะคะสำหรับแนวทางของแอดวิษณุงวดที่แล้วมาบนเนาะค่ะงวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้พี่น้องมาทั้ง58 85และ57เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดวิษณุผู้ใดมาน้ำเพิ่นยกมือขึ้นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาสายๆเนาะพี่น้องเนาะว่ายายไพศรีบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นลงสาแต่ว่ายายไพศรีก็โพสต์ให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาซาๆยายไพศรีก็โพสต์ให้เนาะมา2ตัวเลยมาทั้ง5ทั้ง7เลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางเด่นบนอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากสรุปบนล่างมาทั้งบนมาทั้งล่างเลยพี่น้องเด็กตากเนาะค่ะสรุปล่างบนอันนี้มาล่างอันนี้มาตัวตรงเลยนะจ้าสำหรับแนวทางของเด็กตากเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่ตูนสาย2สายแรกบ่มาแต่สาย2สาย2ที่ลงให้ก่อนมาเนาะค่ะวิ่งสาย2ของพี่ตูนนะจ๊ะมา7เนาะพี่น้องเนาะมาบนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะค่ะสูตรนี้มาได้บนล่างมาล่างเนาะจ้ะมา85เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางของแอดมุกเนาะแอดมุกมาอีหยังพี่น้องมา75เนาะจ้ะมา75ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาของแอดมุกเล่าเข้า75เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนูนามเพิ่นบอกว่าหน่วยข้างเทิงหน่วยข้างเทิงมา7เนาะจ้ะ257เนาะพี่น้องเนาะมาทั้ง5ทั้ง7เลยเนาะพี่น้องแต่ว่ามาหลักหน่วยบนคือ5คือ7เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้บนเพิ่นก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้า 57 ตรงๆ เลยสำหรับเด็กตากเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนมาตัวว่าซั่น ข้างล่างบ่เข้า เข้าข้างเทิงเนาะ มา 7 สำหรับแนวทางของแอดละเด่นเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางแอดละเด่นเนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางแอดละเด่นก็จั่งจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ เอาไว้ตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดหมู หมูสวรรค์เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งใดพี่น้องคะ เด่น 7 แต่ว่าเพิ่นเข้า 75 เนาะพี่น้องเนาะ
ด้านล่างใครยังโสดและซิงส่งเสียงดังๆ หน่อยแล้ว
เพิ่นเข้า 75 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่แนวทางนี่ เพิ่นเข้าเด่นบน เข้าบนเนาะจ้ะ เด่นบนล่างมาตัวค่ะ เข้าบนเนาะพี่น้องเนาะ เข้าแนวทางเทิง เข้าบนเพิ่นเนาะจ้ะ แนวทางของอัน ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางคนบางระจันล่างพี่น้อง มาเบิ่งคนบางระจันล่างเนาะพี่น้องเนาะ
คนโสดขอให้ได้ขอให้รวยนะครับคืนนี้แหละ
เสียงดนตรีเพิ่นเข้าเด้พี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าเข้า 85 ตัววงกลมพร้อม ชุดเน้นชุดตัดเพิ่นละเด้ว่าซั่นพี่น้อง เข้า 85 ตรงๆ เลยจ้ะ สำหรับแนวทางคนบางระจันเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมา เอาเด็กตากล่าง เด็กตากล่างเพิ่นก็เข้า 85 โอ้ เด็กตากล่างเข้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เด็กตากล่างเข้าจริงเนาะค่ะพี่น้อง เข้า 85 เนาะจ้ะ มาบนมาล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางเด็กตากเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขล็อกว่าซั่นพี่น้อง เลขล็อกเพิ่นเข้าอีหลีเนาะพี่น้อง เลขล็อกเพิ่นบอกว่า เข้า 85 เนาะจ้ะ เข้า 85 ตรงๆ เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างคนบางระจัน งวดที่แล้ว 1 กับ 7 งวดนี้ 8 กับ 7 มา 8 เนาะพี่น้องเนาะ เลขดับอาจารย์ชนะพลเอาบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเลขดับอาจารย์ชนะพลเอาบ่อยู่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาว่าซั่นพี่น้องชนกันคือเก่าว่าซั่นชน85 58เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ งบหน่อยจัดชุดนี้เด้อว่าซั่นแนวทางของแอดคมเนาะมาทั้ง85มาทั้ง75เลยเนาะค่ะ ของแอดคมเนาะพี่น้องเนาะ เข้าดีอยู่ดอกพี่น้องของเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นพี่น้องเพิ่นซื้อไว้หยังบ่ฮู้แต่ว่าข้างบนเพิ่นให้เข้า75เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเข้า75และ58มาทั้ง5ทั้ง8ทั้ง57 58เลยเนาะพี่น้องอุ้ยยุ่งกัด แนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดาคนบ้านโคกเนาะเทวดาคนบ้านโคกมาทั้ง57 58เลยเนาะพี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะสำหรับเทวดาคนบ้านโคกเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์ไมเอกอาจารย์ไมเอกเขาทั้ง57 58คือกันเนาะพี่น้องเนาะเข้าทั้ง57 58เลยเนาะค่ะสำหรับเทวดาคนบ้านโคกเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้า อาจารย์ไมเอกเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมารีแอดมารีเข่าข้างเทิงเนาะเข่า7เนาะพี่น้องเนาะเข้า7บนว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดมารีเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ อันนี้เป็นแนวทางของ เด่นบนแนวทางของอัน เลขประมูลหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะเลขประมูลหนุ่มขอนแก่นเพิ่นให้มาเพิ่นเข้า7บนเนาะค่ะพี่น้องเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะเข้า7เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้คือกันพี่น้องงวดที่แล้วมา1 9ล่างงวดนี้มา ทั้ง57 58เลยพี่น้องสูตรนี้แต่ว่าไกลๆฮอดมือเพิ่นมาตุกตลอดเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นคันมักก็ค่อยว่านํเพิ่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนหนุ่มโคราชเด่น6กับ7ว่าซั่นมา7เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี้มา75เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขตารางอาจารย์คมพี่น้องเลขตารางอาจารย์คมบ่มีปองขาดเลยพี่น้อง85757เลขตารางอาจารย์คมเข่าเนาะพี่น้องเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะพี่น้อง3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างเลขอาจารย์คมเนาะพี่น้องแอดคมเนาะ มา85ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะค่ะมาบนมาล่างเลยเนาะค่ะผู้ใดบ่เห็นว่าผู้ใดบ่เห็นลงแสดงว่าผู้นั้นบ่ได้เบิ่งยายไพศรีเพราะว่ายายไพศรีเขาไปคอมเมนต์ เขาเจ้าว่าให้ยายไพศรีว่าช่องนี้เวลาเลขออกแล้วชอบเปลี่ยนตัวเลขยายไพศรีเป็นคนเอาแนวทางมาลงพี่น้องจ้าถ้าผู้ใดเบิ่งแนวทางของยายไพศรีทุกคลิปเบิ่งจบคลิปแล้วก็ เบิ่งไว้เพราะยายไพศรีนี่ บ่เคยเปลี่ยนตัวเลขเนาะพี่น้องจ้ายายไพศรีบ่เคยเปลี่ยนตัวเลขเขาเจ้าให้มายายไพศรีเอามาลง เอามาลงให้บ่เคยเปลี่ยนตัวเลขสาบานได้เลยยายไพบ่เคยเปลี่ยนตัวเลขแม้แต่เลขดับเลขเด่นยายไพงวดนี้บ่เข้างวดต่อไปสูตร9สูตรเก่า1 1 1กับ2คือเก่าเนาะจ้ะ เลขดับยายไพก็เอาอยู่เอาอยู่เลยอีกงวดเดียวพี่น้องว่าปีนี้เลขดับยายไพ สิเอาอยู่บ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขดับยายไพเนาะค่ะงวดนี้ดับ1ลางเอาอยู่คือเก่าเนาะจ้ะแต่ว่าเลขดับอาจารย์ชนะพลเอาบ่อยู่นะพี่น้องนะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางโกลันบนเด่น3ล่อง7มาตัวรองเนาะค่ะเนาะลั่นบนมาตัวรองเนาะค่ะมา7ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางอาจารย์เด่นพี่น้องจ้ะ มาทั้ง7หาทั้ง8หาเลยเนาะพี่น้อง เกือบ3ตัวแตกเนาะค่ะเกือบ3ตัวแตกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอาจารย์เด่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาสจการสร้างเนาะค่ะสจการช่างว่าสั่นเด่นลาง งวดที่แล้วมา91เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า7กับ8ว่าสั่นพี่น้องมา8เนาะ7มาบน8มาล่างแต่ว่าเพิ่นว่าบอกว่าเน้นล่างเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดนำผู้เนาะ งวดที่แล้วเพิ่นหลุดงวดนี้เพิ่นบ่หลุดพี่น้องจ้ะงวดนี้เพิ่นบ่หลุดมา7หามาตกกลับเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลมิสเตอร์บอลเข้า58เนาะค่ะเข้าตัวล่างเนาะจ้ะพี่น้องเข้าตัวกลับ58เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ตามต่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายไพศรีขอบอกตามตรงเลยว่ายายไพศรีบ่ได้เปลี่ยนตัวเลขผู้ใดเบิ่งยายไพศรีทุกคลิปแล้วก็ทุกอาจารย์เนาะที่ลงให้สิรู้ว่ายายไพศรีบ่ได้เปลี่ยนตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอามาลงแบบนี้ตลอดเลยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหวยชุมแพเนาะหวยชุมแพข้างล่างเข้า8หาเข้าทั้ง7หาทั้ง8หาเลยแต่ว่าเป็นแนวทางล่างเอาไว้ตามต่อว่างวดหน้าหวยชุมแพเราสิให้อีหยังมาเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้สายวิ่งแอดเลี่ยมเนาะ แอดเลี่ยมเราบอกว่าเด่นแอดเลี่ยมเราให้มาเด่น7งวดก่อนก็เด่น7งวดนี้ก็เด่น7 7มาหลักหน่วย2งวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจคุณหญิงงามใจยายไพอยากจะบอกว่ามาทั้ง8หา ทั้ง7หาเลยพี่น้อง เพิ่นเด่น8เนาะจ้ะเพิ่นให้เพราะว่าเพิ่นเอา3ตัวมาตัดเนาะพี่น้องเนาะ5 7 8เพิ่นมาเพิ่นเลยเข่าเนาะจ้ะเพิ่นเลยเข่าทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะสำหรับแนวทางคุณหญิงงามใจเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางซองแดงเนาะค่ะเนาะซองแดงเพิ่นบอกว่า งวดนี้สั่งวิ่งหาพี่น้องค่ะมาทั้ง57 58เลยพี่น้องเกือบ3ตัวแตกหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะยินดีเด้พี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เลขเด็ดใบดำเลขเด็ดใบดำก็เข่า เด่นหาเนาะค่ะเลขเด็ดใบดำก็เข้าเด่น5เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นเข่า85เนาะ เข่า85เนาะจ้ะเข่าข้างล่างเนาะเลขเด็ดใบดำ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอสตางแอสตางบอกว่าเลขเด่นงวดนี้7กับ8เนาะค่ะมาทั้ง7ทั้ง8ล่าสุดสายด่วนเนาะพี่น้องใน YouTube อาจจะบ่เห็นเดี๋ยวเพราะว่าเพิ่นมาสาอย่าไพ่โพสทั้งเพจเนาะฟัน8ตัวเดียวแข็งๆมาข้างล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแม่นแม่นแม่กทมว่าสั่นยังบ่ทันหลุดอยู่ว่าสั่นเด่นบนล่างหาเนาะค่ะ นกห้องดีๆเนาะพี่น้องมาหาบนหาล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะมาหน่อยค่อยหักพี่น้องค่ะแป๊บนึงเด้อพี่น้อง หมาหน่อยค่อยหักพี่น้องจ๋าเข่าทั้งบนทั้งล่างผู้ใดมาแน่เนาะพี่น้องอย่าลืมเลี้ยงกาแฟอย่าไปสีเด้อสีได้เฮงๆปังๆตลอดปีใหม่เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี่ยายไปสีบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นเข่าอีหลีเนาะจ้ะงวดนี้เข่าอีกพี่น้อง8558ผู้ใดมาน้ำเพิ่นแน่จ้ะ เอาไว้ตามนวดหนาเนาะว่าเพิ่นสิให้มาเพิ่นให้มาแบบนี้แหละพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลี่ยมเนาะแอดเลี่ยม แปรปกฉลากแอดเลี่ยมเนาะค่ะ57 58พะนะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ล่างว่าสั่นล่างกับเข่าเนาะจากเข่า58เข่าโตกลับเนาะแถมบนพร้อมแนวทางของแอดคมแอดคมเข่าหลายพี่น้องงวดนี้เนาะจ้ะอันนี้คือกันข้างเทิงข้างเทิงกับเข่า75เนาะจ้ะ แอบคล้ายๆว่าบนล่างเพิ่นจะเอามาจับหมองเดียวกันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขกำลังวันงวดนี้เลขกำลังวันเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างเด้สำหรับแนวทางของแอดนาคิโนเนาะมาทั้ง7ทั้ง8เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เด่นล่างเด่นล่างของแอดวิรัตเนาะ เด่นหางวดที่แล้วเด่นเก้างวดนี้เด่นหาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ ล่างเพิ่นเข่าหา8เข่าโตกลับเนาะพี่น้องเนาะแนวอ่างเนาะอ่อนเหนือเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้รับเฉพาะเข่าอีหลีพี่น้องเข่าทั้งบนทั้งล่างเลย57กับ58เนาะค่ะ เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของพี่น้อยให้โชคสูตรนี้ สูตรลับเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อยให้โชคสูตรลับเฉพาะเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ไอ้ไข่ก็ให้เข่าไอ้ไข่ให้เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะ57 58ว่าซั่นพี่น้องเข่าตกกลับเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ อันนี้แนวทางของแอด แนวทางของแอดกัปตันเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นเพิ่นเข้า75เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสตางค์เนาะแอดสตางค์เข้า7กับ8มาทั้งล่างทั้งบนเลยเด่นบนล่างสูตรนี้เข้าดีได้พี่น้องแนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ รับเฉพาะสายทหารกับเข้าน้ำเพิ่นได้พี่น้องรับเฉพาะสายทหารเข้า57อุ้ยข้างล่าง58เข้าทั้งเทิงทั้งล่างเลยได้พี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะนี่58ตัวนี้แล้วก็57ตัวนี้มาทั้งล่างทั้งบนเลยพี่น้องสำหรับรับเฉพาะสายทหารเนาะค่ะเกือบ3ตัวแตกคือกันเนาะพี่น้องส่วนมากมาคล้ายๆกันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินกับเข่า75คือกันค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะ10หน่วยบน10หน่วยบนของแอดเจ้าสัวเข่า5เนาะพี่น้องมาหลัก10เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางมาบนว่าสั่นเลขมาบนของแอดกลมเนาะจ้ะมา5เนาะค่ะพี่น้องเนาะไว้ตามต่อเนาะพี่น้องอันนี้เอามาสรุปให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดเปิล10หน่วยบนตัวเดียวแค่นๆว่าสั่นให้7มา7อีหลีงวดที่แล้วให้9นะพี่น้องมาหลัก10งวดนี้มาหลักหน่วยมาทั้งร้อยทั้งหน่วยเลยนะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดสตางค์ดับล่างเอาอยู่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเนี่ยของแท้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะของแอดออมงวดก่อนแล้วฟัน9779โตเดียวเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เราฟัน75กับ85มาถึง75 85พี่น้อง ถ้าว่าเมืองตอนหนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าแอดออมเพิ่นให้อีหยังมาอาจารย์ออมเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฟันเขาแม่นคักพี่เลยเนาะเพิ่นบอกว่าส่วนตัวเพิ่นมัก75กับ85พะนะพี่น้องเอาไว้ตามต่องวดก่อนเพิ่นก็ปล่อยมางวดอันสูตรนี้ปล่อยมาเร็วเด้สูตร2เพิ่นบ่เข้าเพิ่นให้935เนาะจ้ะแต่ว่าเข้าแต่สูตรแรกเพิ่นเนาะจ้ะสูตรสำรองเพิ่นบ่เข้าเนาะแอดออมเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนไต่สายด่วน คนไต่สายด่วนงวดที่แล้วให้4กับ7มา7เนาะจ้ะงวดนี้0กับ7มา7คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ10หน่วยบนว่าสั่นคนไต่สายด่วนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเนาะเด่นบนมาหาเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันเก่าบ่น่ะอันนี้เป็นแนวทางตามไทยนี่เขาหลายงวดแล้วได้พี่น้อง เขาทั้ง57 58เขาตัวเน้นเพิ่นเลยได้พี่น้อง เขาตัวเน้นเลยเนาะค่ะเนาะมา57 58ตัวเน้นเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้ งวดก่อนเขาล่างเขาบนคือกัน บารมีพญาครุฑเนาะจ้ะงวดนี้ เขาล่างเขาบนคือเก่าได้พี่น้อง57กับ58พี่น้องจ้ะ57 58คนให้8 57หลายมากพี่น้องคะงวดนี้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบน7กับ6เนาะค่ะเนาะแอดอนุวัฒน์เนาะมา7เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะนี่ของแอดออมนี่ยายไพ่ลงให้เบิ่งงวดก่อนเพิ่นเขา เพิ่นให้9779งวดนี้เพิ่นฟัน 85เนาะ258กับ57เข้าของเพิ่นเอาไว้ตามต่อจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างว่าซั่นล่างเด่น8มาหา8แต่ว่าข้างสองตัวบ่เข้าข้างบนเด่น8แต่ว่าเพิ่นเข้าเพิ่นให้หา7นำเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดแวนเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนชื่อใหม่เลขเพิ่นเริ่มหมานพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ10หน่วยล่างแอดนูนามเพิ่นจับได้57เนาะค่ะเข้า57 58เลยเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดนูนามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นให้มาว่าไปตามสูตรสิมาหรือจิโดนเจ็บว่าซั่นพี่น้องคนดังสั่งแลนว่าซั่นพี่น้องคนดังสั่งวิ่งเนาะค่ะ7บนแน่นอน7มาบนล่างแน่นอนพะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างว่าซั่นหน่วยล่างแนวทางของแอดมังกรเมไลเนาะค่ะ มากวดก่อนหน่วยล่างมา1เอ้ยงวดนี้เพิ่นมาหน่วยล่างเด้เพิ่นมา10เนาะเพราะว่าหน่วยล่างงวดนี้เป็น5เนาะค่ะ เอาแต่ถ้ารอเลขดับยายไพเด้อพี่น้องว่างวดนี้จะดับเอาอยู่ส่วนมากคนจะรอแต่เลขดับยายไพสีเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะงวดนี้เดี๋ยว ว่างๆก่อนเร่งงานด่วนก่อนเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า สูตรนี้มาบนมาล่างมักที่สุด85งวดที่แล้ว97กับ91เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วมา19งวดนี้มาทั้ง75ทั้ง85เพิ่นบอกว่ารวยทรัพย์นะคะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะซื้อเพิ่นเนาะจ้ะรวยรับทรัพย์นะคะว่าซั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ กูโตดบนสูตรนี้ของแอดนำผู้งวดที่แล้วกะเข่า97เนาะค่ะกูโตดบนงวดนี้กะเข่าเนาะจ้ะ เข่าทั้ง75เนาะ75แล้วเขา75นั่นล่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นมีแต่75เท่านั้นล่ะคู่โตดเพิ่นเนาะค่ะงวดนี้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้ แนวทางของ คนโคราชเนาะ งวดนี้เขาคู่โตด เขาตะหลัก10บนเพิ่นเนาะจ้ะ10บน7เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ของแอสตางน้องนุ่นเนาะเด่นบนล่าง5มาหามาทั้งบนทั้งล่างเลยสำหรับแนวทางแอสตางน้องนุ่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ให้เบิ่งไว้ยายอยากสิบอกไว้ว่าหามเว้าแนวอื่นผู้ใดดราม่าบ่ให้ถือเลขตลอดปี67เลยนะพี่น้องเพราะว่ายายไพ่บ่ได้เปลี่ยนตัวเลขนะคะพี่น้องค่ะคันผู้ใดดราม่าว่ายายไพ่เปลี่ยนตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเข้ามาว่าช่องนี้ยายไพ่เปลี่ยนตัวเลขยายไพ่บ่ได้เปลี่ยนถ้าผู้ใดดราม่าว่ายายไพ่เปลี่ยนตัวเลขขอให้บ่ถูก หวยตลอดปี67เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้10หน่วยบนคนโคราชเด็กปันเนาะค่ะเข่าเนาะค่ะมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยมาทั้ง5ทั้ง7เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่าบนตัวเดียวว่าซั่นงวดที่แล้วให้เก้ามา097งวดนี้ให้7ถ้าตามต่อว่าบนตัวเดียวงวดหน้าจะให้อีหยังเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะสายทหารพี่น้อง สายทหารเพิ่นบอกว่างวดนี้สายทหารให้7บ่แม่นให้7นะคะพี่น้องค่ะสายทหารเพิ่นมาหลายใบให้ทั้ง7ทั้ง8เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะเด่นล่างเด่นล่างแอดแอมให้7กับ8มา8เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้ อันนี้สูตรอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ มาทั้งล่างมาทั้ง 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างสำหรับเลขตารางอาจารย์เสน่ห์ผู้ใดหมานจวดจาดน้ำเพลินเนี่ยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเบดพารวยเนาะ เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยทั้ง8หาทั้ง7หาเลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดเบดพารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้พี่น้องคะแอดไพบาเล่งเลขนะ เข่าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงแต่ว่า2ตัวล่างเพิ่นบ่เข่าแต่ว่าของเพิ่นเข่า2ตัวบนเนาะค่ะพี่น้องคะ7หาเนาะค่ะนี่เนาะพี่น้องเนาะเข่าตัวนี้เนาะจ้ะแล้วก็อันนี้เนาะค่ะ แต่ว่าข้างล่าง3คู่บ่เข่าเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้ลอยบนแอดยืนเนาะค่ะโอ้ลอยบนอาจารย์ยืนเราฟันแม่นมากค่ะอีหลีเด้พี่น้อง อาจารย์ยืนเราฟันแม่นมากค่ะอีหลีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
นั่นยังบอก
ฟัน7มาลอยบนถ้าว่าตามต่อเนาะค่ะอาจารย์ยื่นว่าเพิ่นจะให้ตัวใดเฮามาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้หนูน้ำสมาย มาเนาะค่ะ10หนู10ล่างแต่ว่าเพิ่นมาแต่ข้างล่างมาหาสูตรนี้เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาหาแต่ว่าบ่ได้มาหลัก10มาหลักหน่วยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เด่นบนล่างคนโคราชนี่เนาะ6กับ8มา8มาล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้10ล่าง10ล่างเพิ่นเข้าได้พี่น้องคนบางละจันเนาะ10ล่างมา8เนาะจ้ะว่าตามต่อเพิ่นจะให้หยังมาแน่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเนี่ยพี่น้องสายทหารนะสูตรนี้เนาะพี่น้องที่เป็นรูปคนเพิ่นพร้อมเนาะวิ่ง7เข้าจริงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนแท้หาซื้อบ่ได้ว่าซั่นเข้า75เนาะพี่น้องเนาะเข้า75เนาะค่ะ เข้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของพี่หนวดใจดี วิ่งบนตัวเดียวแขนแขนงวดที่แล้ววิ่ง7งวดนี้ก็วิ่ง7มา7ทั้ง2งวดเลยเนาะพี่น้องพี่หนวดใจดีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะลอยบนของแอดก่อน7กับ9มาโตมา7เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็เข่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดยอดเฮงเข่าหามาหลัก10เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์รับแร่อาจารย์รับแร่เข่า57เนาะค่ะ657บนว่าซั่นเกือบ7เกือบ757เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของปูชัยเนาะมาครบ3ตัวเทิงมาของเพิ่นอีหลีพี่น้อง57เนาะเอา7มาใส่เอา7หลักร้อยมาใส่อีกตัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะเข้า3ตัวบนของเพิ่นอีหลีเลยเนาะพี่น้องเนี่ยเนาะ เข้า757เลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางปูชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า1ค่าแค่1ค่าแค่บนอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้องจ้ามาหาเนาะจ้ะ1ค่าแค่วิ่งบนอย่างเดียวเข้าหาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเด่นล่าง SKE เนาะค่ะหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะอย่าให้เจ็บคออ่ะเข้า8ล่าง อ้าว ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดกัปตันนี่แหละเนาะ เด่นล่าง 5 กับ 9 มา 5 เนาะจ้ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า